นี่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 น้อง โอ้ กบผูครับคิดว่าเป็นกบผูแน่นอน นั่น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  อู้เนี่ยนั่นนั่นโอ้โอ้สองตัวอุ้ย <laughs> สุดยอดครับ สองตัวครับดิ โอ้ ครับ เป็นกบผูนะครับนี่พี่น้องเนาะ นี่ครับ สุดยอดครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องมาพอกันคือเก่านะครับกับซ่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ครับ มื้อนี้ผมสีผ้ามามึงหู้ปลาไหลนะครับ หรือหู้เอียนครับปลาไหลแหละครับเอายังไงปลาไหลเนาะครับกสิว่าสิมาหามึงอยู่นี่ครับเพื่อพอหู้มันเนาะครับเนาะเขาว่าจะเอาแหลมมาแท่งนะครับบานนี้ แล้วก็เขาว่ากบสาหน่วยนี่ดิ พอมีครับเพื่อเฮาหมานกบมันเข้าปักเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตามผมมามึงเลยครับสิเป็นยังไงครับ <coughs> ครับ ผมมามึงกันครับ หาเอียนครับ มื้อนี้ เพื่อหมานเอียนครับ ทำกบบ่นี่ เดี๋ยวจกมือครับ เพื่อกบมัน ไอ เขาปักนี่น้ำนี่เนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ มีที่หูกับปูครับพี่น้ำหมูนี่ ครับ เดี๋ยวมาเมืองกันครับ หาหูปลาไหลครับ เพื่อมัน กบนะครับตึกตัว เพราะว่า ให้ไอ้สาหน่วยนี่ครับสาแก่นครับ สาบไดิสูบจักเทือครับ มึงไหมครับเพื่อมี ตอนนี้เขาก็ ผ้า มามึงนะครับ ปลาไหลครับโอ้ปูครับหลายครับ นี่ ปูหนอกปูหน้าครับ น้ำธรรมถอกธรรมชาติก็กินแนวนี้ครับ ครับ มึงหูปลาไหลไปครับก่อนครับ ปลาไหลบ่นี่หูนี่ ครับ หาหากบนะครับเพื่อ หมานเพื่อพอจักตัวนะครับ เดี๋ยวไปปิ่งไปย่างกินนะครับ พี่น้อง ไม่ยังวะนี่วะ ทำยังวะนี่วะ เดี๋ยวครับพี่น้อง เตียนว่าคุยเลยเท่านั้นกบอยู่นี่ผมว่านี่เด้อพี่น้องเอ้ย มึงครับลองมามึงครับ อยู่หีบสมบัติไงสิมีกบบ่ครับ โอ้ยนั่นนั่นนั่นพี่น้องโอ้ยคือว่าไหนครับตัวหนึ่งครับโอ้ว่าผมว่าล่ะ โอ้ย ผมว่าย่อมคุลุยคุลุยคุลุยอยู่เมื่อกี้ นี่อุ้ยพี่น้อง มันมีอีหลีพี่น้องนี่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  ของเดี๋ยววะ นี่ครับนี่ครับ อยู่ในหีบนี่ครับ นี่ครับ โอ้ยกบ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 มาเลยครับนี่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 เมียนอีหลี นี่ครับ โอ้มันเข้าไปยังไงวะ โอ้พี่น้อง เอามั่งเด้เนาะบัดนี้ นี่ครับ โอ้มีหอนใหม่อยู่ตัวนี้ โอ้กบใหญ่ครับพี่น้อง นี่คือกบหน่อยครับเดี๋ยว มามือกันนะครับมามือกัน เนี่ย มือกันนะครับ โอ้ออกยากใช่ปะ โอ้นี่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  น้อง โอ้ กบผูครับคิดว่าเป็นกบผูแน่นอน นั่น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  โอ้เนี่ยนั่นนั่นโอ้โอ้สองตัวโอ้ย <laughs> สุดยอดครับ สองตัวครับดิ โอ้ ครับ เป็นกบผูนะครับนี่พี่น้องเนาะ นี่ครับ สุดยอดครับ ที่เด็ดเลยครับที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด โอ้มันอยู่ในมันอยู่น้ำใหม่อาศัยน้ำใหม่ขางสาตัวครับนี่ กบพวกนี่ โอ้โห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  นี่ครับ สองตัวครับนี่ นี่ก็เป็นแต้มที่สามของเรานะครับนี่ครับ คือก้อนหนาเท่าใดไปตัวหนึ่งแหละครับนี่ครับ นี่ครับ เอฟครับ นี่เอฟครับนี่ ครับผม กดเลย เดี๋ยวมาต่อกันครับมาเมืองฟังนี้เนาะครับเนาะหลังจากเขาได้ไปทั้งเบิด สามโตแล้วครับ กบนะครับเนาะครับปลาไหลบ่ต้องหาแล้วครับ เดี๋ยวมาเมืองกบครับอยู่น้ำหมูนี่เพื่อมันเข้าปากครับย้ำนะครับกบพวงเนี่ยผมบ่ได้เอามาเลี้ยง ให้พี่น้องทายถ้ำพี่น้องมึงเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็น กบที่โดยธรรมชาติครับ ครับ นี่ครับอาจจะอยู่น้ำซุกอยู่น้ำแนวนี้แหละครับ พอดีอยากกินครับพี่น้อง มาเมืองกันครับมาเมืองกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นยังไงครับ โอ้มีแต่โพงตัวอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แต่โพงครับมีแต่โพงแถวนี้ ครับ อยู่นี่บ่มีครับ หกครับบ่อยากเอามือจกยันงูยันเหี่ยวครับ ครับ เดี๋ยวผมพาขามมามึงอีกสาหนึ่งนะครับ มาครับ มามึงสาหน่อยนี่ต่อครับ สิ มีกบมีปลาไหลบ่ครับเดี๋ยวตามผมมามึงครับ ครับ เดี๋ยวสิพามามึงครับ ปลา อุ้ยปลาพี่น้องเลยพูดอะ แตกสวดสวดอยู่ครับแตกสวดสวดอยู่ ครับพามามึงหูเยี่ยมครับ มีบ่ครับ เพื่อมีหูจะหูนะครับเนาะ พอเดี๋ยวมาแข่ง มาแกงมากินครับ นะครับ ธรรมชาติครับ น้ำทงน้ำหน้า น้ำหนองน้ำสาก็มีปูมีปลาครับมีกบเลยท่านครับ เนาะครับเนาะบ่จะกึดแนวอยากแนวกิน กันเบากันเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ คิดว่ามันจะมีนะครับพี่นี่ ตามผมมามือครับ มึง สิมีปลาเขาปักบ่ครับอู้ อู้ทอยยังวะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่รุ่นพี่น้องนี่รุ่นนี่รุ่นนี่รุ่น นี่รุ่นนี่รุ่น นี่ครับท่านนี้บ่มีบ่มี โอ้โหหนึ่งวัน บ่มีครับ นี่คือผ้าครับ มาเป็นไงครับ โอ้ปลาครับพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวตรวจเลยครับ ครับ ครับ สุดท้ายเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมว่าสีมาหาเอี้ยนนะครับหรือหาปลาไหลเนาะ ว่าสีมาหาหูมันครับแล้วมือต่อมาผมว่าสีมาแท่งมันหรือเอาเบ็ดเด้งครับพอผมมาหอดสาหน่อยนี่ปุ๊บ เนาะครับเนาะก็มาพวกกบอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับกบอยู่บริเวณพื้นที่นี่ ซึ่งกบช่วงนี้เป็นช่วงเขาปักนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ได้ร่วมเบิดทั้งเบิดสามตัวครับมีกบแม่ตัวหนึ่งครับกบผู้สองตัวคือจะ คาดว่าสองรุมหนึ่งนะครับเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นความกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปต่อไปให้เบิ่งแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ